สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของเห็ดไคนะคะ ในเห็ดไคมีสารอาหารหลายอย่าง ได้แก่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต แคลเซียม ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน ฟอสฟอรัส เหล็ก วิตามิน B1 วิตามิน B2 ช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น มีกากใยอาหารหรือไฟเบอร์สูง ช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย อีกทั้งเห็ดไคไม่มีไขมันและคอเลสเตอรอล จึงเป็นได้ทั้งอาหารและยาอีกด้วย เห็ดไคชอบขึ้นตามป่าที่เปียกชื้นเวลาฝนตกใหม่ๆ ส่วนการนำไปประกอบอาหาร นั้นนิยมนำไปย่าง ซุปเห็ดไค น้ำพริกเห็ดไค แกงเห็ดไค แกงคั่วเห็ดไค หรือทำเห็ดไคนึ่งกินกับน้ำพริกเป็นต้น นอกจากเป็นที่นิยมของคนไทยแล้ว ชาวสเปนและชาวจีนยังนิยมรับประทานเห็ดไคไม่แพ้คนไทยอีกด้วย ชื่ออื่นๆของเห็ดไค เห็ดหล่ม เห็ดตะไคร้ เห็ดหอมดิน เห็ดหอมเปา เป็นต้น ซึ่งทางภาคอีสานเรียกว่าเห็ดไค ทางภาคเหนือเรียกว่าเห็ดหล่ม ทางภาคกลางเรียกว่าเห็ดตะไคร้ เป็นสิ่งเกิดโดยธรรมชาติ คนท้องถิ่นเชื่อกันว่า เป็นยาอายุวัฒนะ แก้โรคต่างๆได้มากมาย ตามความเชื่อของคนโบราณ ซึ่งได้สืบทอดกันมานั่นเอง เห็ดนับเป็นผักชนิดหนึ่งที่ไม่มีไขมัน มีน้ำตาล และเกลือค่อนข้างต่ำ ดังนั้นเมื่อรับประทานเห็ดเข้าไปเราจึงไม่อ้วน หุ่นเพรียวสวย สาวๆที่ควบคุมน้ำหนักจึงนิยมรับประทานเห็ดนั่นเอง เป็นยังไงคะประโยชน์ของเห็ด เห็ดคือผักชนิดหนึ่งค่ะ เรามาทานเห็ดกันนะคะ กินเห็ดและไม่อ้วนนะคะสาวๆ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ